อ่ะงั้นไปเลยครับพี่หนุ่มพี่หนุ่มครับ
ครับ
กับงานวันนี้ของหอแว่นครับเป็นไงบ้างพี่หนุ่ม
โอเค happy ดีครับ เพราะว่าจริงๆก็ทำมาได้สักพักในเรื่องของแว่น Better Vision ก็เอ่อปกติเป็นคนใช้แว่นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็พอดีเขาติดต่อเข้ามาก็รู้สึกว่าเออก็เป็นโอกาสอะเพราะว่าพี่เองก็เลยได้แว่นฟรีด้วย สำคัญตรงนี้สำคัญตรงได้ฟรี
เมื่อกี้วันนี้เล่าประสบการณ์กับการ หอแว่นมาใช้บริการของหอแว่นด้วย
ใช่ใช่ใช่ครับ ก็คือก็เป็นประสบการณ์ตรงจริง ๆ เพราะว่าเรา ปวดหัวทุกวันแล้วกินยาทุกวันอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบไม่เคยรู้เลยว่ามันเกี่ยวกับสายตาอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งคุณหมอบอก แล้วก็ไปวัดไปวัดสายตากับหมอแว่นก็ทุกอย่างโอเค
มันแตกต่างจากที่อื่นยังไงครับสำหรับที่หอแว่นพี่หนุ่มการดูแลการบริการของเขาหรือว่า
คือ คือคือหนึ่งเนี่ยคือเขาค่อนข้างจะละเอียดมากในการวัดค่าสายตาแต่ละครั้งอะไรเงี้ย ก็ ค่อนข้างที่แบบว่า ไม่เคยเจอที่อื่นเวลาเขาวัดแบบว่าเขาจะวัดแบบไอ้นี่จนบางทีเรารำคาญอ่ะเรารู้สึกว่ามันเสียเวลาไปหรือเปล่าอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเขาวัดเสร็จปุ๊บมันออกมาแล้วมันมันตอบโจทย์อะไรเงี้ยก็เลยโอเค
ทีนี้มันก็ ก็ อย่างนี้ก็ดูดีมากนะครับแว่นที่ใส่
ดี
แว่น
ครับ
หล่อไหมที่หล่อมาก
แว่นหล่อแว่นหล่อมากเลยครับ
แว่นหล่อหรือพี่หนุ่มหล่อ
มันมีความพิเศษยังไงบ้างครับแว่นนี้
แว่นนี้เหรอก็ไม่ไม่ไม่พิเศษยังไงก็ อันนี้ก็เป็นแบบเป็นเป็นเป็นแว่นของซีรีส์ก็ของหอแว่น
เข้าไหมหนูเข้า
อ่ะงั้นให้พี่หนุ่มฝากหน่อยครับสำหรับ
ครับก็อยากจะให้ฝากฝากถ้าเกิดว่าใครที่แบบมีปัญหาเรื่องค่าสายตานะครับเรารู้สึกว่าเออไปตัดแว่นที่อื่นแล้วมันไม่จบจริงๆ อย่างเช่นแบบเป็น progressive แล้วทำให้ปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ลองลองมามาที่หอแว่น Better Vision ดูนะครับคิดว่าน่าจะจบ
โอเค ครับครับ
พี่หนุ่มเป็นยังไงบ้างครับเพิ่งพักร้อนเสร็จกลับมาจากพักร้อน
อะไรนะ
แฟนคลับตามตามหาหน่วงกันใหญ่
แล้ว ตามไปออกทริปมา
เออ
ตามหาหน่วงกันใหญ่เลยเป็นไงบ้าง
กลับมาจากพักร้อนแล้ว
ไม่ต้องตามหาคือคือไปพักแป๊บเดียวอะไรเงี้ยขอไปพักสักแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ย
เออ อืม ช่วงที่ไปพักเป็นไงบ้างพี่หนุ่ม
อืม
เหมือนไปดีท็อกตัวเองไหมหรืออะไรไหมครับ
ก็ happy ดีนะครับ ก็คือมันเหมือนกับว่าเราไม่ได้พักนานมากอะไรเงี้ยก็เหมือนไปล้างท่อสักทีหนึ่ง เออ ล้างท่อคือคืออย่างนี้
รถรถไหม
เหยียบหลัก
คือคือจริง ๆ แล้วก่อนหน้านี้พี่พี่รู้จักกับเอ่อเอ่อคนที่เขาจับงูเก่งๆคนหนึ่งอะไรเงี้ย แล้วเขาเคยพูดคำนี้กับพี่เขาบอกว่า คือพวกเขาอ่ะ จับงูจนชิน แล้วเขารู้สึกว่าเขาเลย พอจับงูจนชินเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะรู้สึกมันง่าย มันง่ายคือเวลาจับงูก็จับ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 ก็ง่าย แล้วถึงเวลาเสร็จปุ๊บพอง่ายเสร็จความประมาทมันจะเกิด พอความประมาทมันเกิดเสร็จเขาจะไม่ระวังงูก็จะฉกเขาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมีน้องคนหนึ่งก็โดนไปเหมือนกันอะไรเงี้ย เพราะว่าเพราะว่าแบบด้วยความเคยชินเนี่ยแหละ เขาก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วคนเราทำอะไรก็ตามแต่เนี่ย พอเรารู้สึกว่าเราเริ่มชินละเรารู้สึกว่าเออเราง่ายละ มันควรจะต้องแบบ ล้างท่อสักทีให้มันแบบเอาใหม่เริ่มต้นใหม่หายไปสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ พักแป๊บนึงแล้วค่อยกลับมาแล้วค่อยค่อยทำอะไรเงี้ยค่อยเริ่มใหม่
แปลกใจไหมครับแฟนคลับตามหากันใหญ่เลยเหมือนหนุ่มกรรชัยหายไปไม่ได้จากสังคมนี้
เอาเอาเอาตรงๆไหม แทบไม่ได้ดูเลย คือคือไม่คือไม่ได้ดูเลยว่าว่าว่าแบบมีคนเขียนถึงอะไรเงี้ยแค่เราลงรูปไปอะไรเงี้ยก็คือแบบจริงๆก็ลงเล่นๆของเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าคือพอกลับมามีคนบอกถึงจะได้รู้อ๋อเหรอเหรออะไรเงี้ยครับก็ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่
แล้วในระหว่างที่พักพี่หนุ่มได้ตามงาน
ที่ ขอบคุณทุกคน
ได้ได้ติดตามโซเชียลมั้งไหมฮะช่วงที่พักผ่อน
นะ ไม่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 ได้ดูเลยไม่ค่อยได้ดูเลย
ไม่ไม่เข้าเลย
พี่หนุ่มพักโซเชียลไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ก็พักเลยก็ไม่ไม่ได้ดูไม่ได้อะไรเลย
มันมันได้ฮิวใจหรือได้กลับมาแบบว่า
มันมันไม่ได้ฮิวใจอะครับอย่างที่บอกครับว่าเราไม่ได้พักมานานมากนะแล้วก็แบบช่วงสองเดือนที่ผ่านมาคือคดีมันเยอะ
เราทำงาน ครับ
เออคดีมันเยอะแล้วเราก็ทำแบบโอ้โหมันก็มันก็เครียดนะตั้งแต่แม่ตั๊กมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ปวดหัวก็เลยรู้สึกว่าเออเออเราน่าจะไปพักบ้างอย่างที่บอกว่าเราก็อยากไปไปไปล้างข้อเนาะ ให้มันแบบเออได้แบบกลับมาไม่ได้สดชื่นหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
หายไปกี่วันครับพี่หนุ่มคะหายไปกี่วัน
มีคนเม้นมาว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้ทำงานไหมครับพี่หนุ่ม
เอาคนไหนดีก่อน
หายไปหายไปกี่วันครับพี่หนุ่มคะ
พรุ่งนี้กลับมาทำงานไหมพี่หนุ่ม
เอาคนไหนก่อน
พูดดีกว่าแล้วกัน
อ่าหนูก็ได้ค่ะไปกี่วันคะหายไปกี่วัน
อะไรนะ
หายไปกี่วันคะ
เอ่อเพิ่งไปมาสามวัน
สามอ้าว
อ่า ครับ
พี่หนุ่มมีคนเม้นมาว่ากลับมาทำงานไหมครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้ทำงานไหมครับ
กลับมาทำงานไหม
เอ่อมีคนมาบอกแล้วพรุ่งนี้จะกลับมาไหมเนี่ยก็เอาตรงๆนะ กำลังคิดอยู่ กำลังคิดอยู่ว่าเออแบบก็อยากจะพักแต่ว่าก็ เอ่อเดี๋ยวขอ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 ตัดสินใจสักนิดนึงก่อนอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วในระหว่างพักนี่พักจริงๆหรือว่า มีแอบไปแบบส่อง เรื่องนู้นเรื่องนี้บ้าง
ไม่เลยพักเลยคือ คือ คือแทบไม่ได้แบบเข้าไปตามดูในโซเชียลไม่ได้ดูแม้กระทั่งรายการตัวเองก็ไม่ได้ดู
ค่ะ
อ่าไม่ได้ดูเลย
ไม่ได้ดูเหรอความคืบหน้าของสิ่งที่เราทำไว้
ไม่ดูเลย
สิ่งที่เราทำไว้
ไม่ดูไม่ดู ธรรมดาเคย เคยพักไปต่างประเทศนะ แต่ว่า ก็จะมีการดูแล้วก็โทรมาบอกเอ้ยต้องอย่างนี้นะต้องทำแบบนี้ต้องนี้แต่ว่าอันนี้คือเป็นครั้งแรกที่จะไม่บอกไม่พูดอะไรเลยก็ก็ก็ทำมันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ รู้สึกว่า พอเราไปพูดปุ๊บเดี๋ยวจะไปกดดันเอ่อทางตุ้ยเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่พูดไปเขาทำทำเต็มที่ของเขาไป
จุดไหนของร่างกายที่พี่หนุ่มคิดว่าอันเนี้ยมันต้องพักแล้วล่ะ เราต้องแบบเบรกงานแล้วล่ะ
จริงๆแล้วอยากพักมาตั้งนานแล้วครับเพราะว่า มัน คือคือพี่เชื่ออย่างหนึ่งว่าถ้าวันนี้ไปถามคนคนที่ดูรายการโหนกระแสหรือว่าคนเอาไม่ต้องโหนกระแสคนที่ตามข่าว แค่ไม่ใช่คนทำข่าวอ่ะยังเครียดเลย ยังเครียดเลยว่าเอ้ยมันจะมันจะเป็นยังไงมันมันเครียดไปหมดอ่ะแล้วคนทำคนทำคนหาข้อมูลคนต้องรับข้อมูลคนต้องคุยกับแขกคือพี่ไงมันก็รู้สึกแบบโอ้โหมันมันก็หนักอ่ะเพราะฉะนั้นรู้สึกว่าเออมันมันมันขอไปทำอะไรให้ตัวเองบ้างดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยอยากอยากไปเที่ยวกับเพื่อนอยากไปเที่ยวกับน้องอยากไปอะไรอย่างเงี้ย
พี่หนุ่มขออนุญาตถามต่อนิดนึงเรื่องคนใกล้ตัวคนในวงการด้วยกันกับข่าวที่พี่หนุ่มไปฟ้อง มีแต่หมิ่นประมาทฟิล์มรัฐภูมิครับ
คนใกล้ตัวใครอ่ะ
คุณฟิล์มคุณฟิล์มคุณฟิล์มรัฐ
ใกล้ตัวผมตรงไหน
ไอ้ร่วมมาด้วยกันคือทำละครเล่นละครด้วยกันอะไรเงี้ย
คือ คือคือจริงๆแล้วถามว่าคนใกล้ตัวไหม สำหรับพี่พี่เคยพูดไปแล้วว่า กับคุณฟิล์มเองเนี่ยก็เรารู้จักกันมานานแต่คนรู้จักกันมานานไม่ได้หมายความว่าต้องสนิทกัน เออมัน มันก็มีระยะของมันอยู่ในการในการรู้จักกันเลย เออแต่ว่าวันนี้มันก็เป็นไปตามเป็นไปตามระบบที่มันเกิดขึ้น นะ
พี่หนุ่มคิดว่าเรื่องคดีหมิ่นประมาทจะยังไงถ้าเกิดจะต่อลองรองกันได้ไหมหรือว่า
คือคือ คือในส่วนตัวของของพี่เองอ่ะพี่รู้สึกว่าครั้งเนี้ย มันหนักเกินไป คือมันล้ำเส้นเกินไป คือ คือคือที่ที่มันผ่านมาเนี่ยก็คือเคยเจอนะครับไอ้กรณีที่แบบว่าเอาชื่อไปแอบอ้าง เอารายการไปแอบอ้างอะไรเงี้ยแต่ พอเป็นคนพอเป็นคนที่เราแบบรู้จักเขาอยู่แล้วอ่ะแล้วแล้วแล้วกลับเอาไปทำแบบเนี้ยมันก็รู้สึกว่าเออมันมันยิ่งรู้สึก รู้สึกไม่ดีอ่ะรู้สึกไม่ดีมากมากกว่าทุกๆคนเพราะอย่างคนอื่นอย่างเงี้ย เขาอาจจะมีปัจจัยของเขาเขาอาจจะก็แล้วแต่แต่เราไม่รู้จักเขาไง แต่อันนี้คือคนที่เรารู้จัก แต่กลับไปทำแบบนี้สำหรับสำหรับตัวพี่เอง ไม่โอเค
เหมือนพี่หนุ่มเคยให้โอกาสเขาในการพูดความจริงแต่เขาไม่ยอมพูดความจริงกับพี่หนุ่มสักทีหนึ่งเลย
คือเราก็ไม่ได้บอกเขานะเราก็ไม่ได้บอกเขาว่าเราให้โอกาสนะเพียงแต่ว่าเราพูดกับเราตัวเราเอง เราเราเราแค่คิดในใจของเราเองว่า ครั้งแรกที่โทรไปจำได้เลยวันนั้นถ่ายสามแซ่บเสร็จแล้วก็พอรู้เรื่องก็โทรไปครั้งแรกอยู่อยู่บนรถ เอ่อ ก็ก็ถามเขาเออเนี่ยมีคนมาบอกใช้คำว่ามีคนมาบอกนะเออไม่ครั้งแรกบอกว่าเออมันมีแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะจริงหรือเปล่า เขาบอกไม่จริงอ่ะครั้งที่สองโทรไปอีก พี่บอกอันเนี้ยมีคนมาบอก ใช้คำว่ามีคนมาบอกแล้วว่าเออมัน ไปพูดแบบนี้นะคุณไปพูดอย่างนี้ใช่ไหมเออมันไม่โอเคนะพวกนี้เขาก็ยังแบบ ก็ก็ยังเหมือนเดิมก็คือไม่เคยพูดไม่เคยนี่ จนสุดท้ายแบบเอาวะแบบไหนๆคุณก็พูดเลยละกันเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเขาจะได้แบบยอมรับกับเราเราก็โทรไปแล้วก็ครั้งที่สามห้าทุ่มกว่าก็บอกเลยบอกว่า เราได้ยินเสียงแล้วนะเพราะมีคนเปิดให้เราฟังแต่เราไม่ได้บอกว่าเรามีอยู่ในมือ เราไม่ได้บอกเรามีคลิปอยู่ในมือเราแค่บอกว่า มีคนเปิดให้ฟัง แล้วมันเป็นแบบเนี้ยหนึ่งสองสามสี่คุณพูดแบบนี้คุณเรียกอย่างนี้อย่างนี้คุณเอาชื่อผมไปบอกแบบนี้คุณ เขาเขาบอกว่า มันน่าเป็นการตัดต่อ เราก็โอเคก็ก็ก็พอก็คือจบ พอวางหูเสร็จปุ๊บก็ จำได้เลยพอวางหูเสร็จปุ๊บผมโทรหาทาง พี่เต่าจรูญเกียรติก่อนโทรหาพี่เต่าก่อนว่าพี่เต่ามันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะ ผมไม่โอเค ผมจะแจ้งความดีไหมพี่เต่าก็บอกว่าก็ถ้าเกิดคิดว่ามันปกป้องสิทธิ์ของเราก็ก็สมควร ผมก็ยกหูหาทนาย ก็ให้ทนายเนี่ย จัดการเลยก็คือบอกว่าเดี๋ยวผมส่งคลิปไปให้นะฟังทั้งหมดแกะเลยแล้วพรุ่งนี้ส่งใบตั้งทนายมาแล้วก็ส่งใบเอ่อเอ่อเอ่อ เอ่อเขาเรียกอะไรใบมอบใบมอบเขาเรียกอะไร ใบมอบสิทธิ์
ไม่มอบสินค้า
เออใบมอบฉันทะต่างๆนานาเนี่ยก็ก็เซ็นทุกอย่างแล้วก็ตอนเช้าก็ส่งให้ทนายที่สอบสวนกลางให้ดำเนินการ
แล้วหลังจากนั้นเขาเขาได้ทักพี่หนุ่มมาอีกไหมคะหลังจากดำเนินการไป
อ่าได้ติดต่อ
คือพอวันนั้นเปิดไปใช่ไหมครับ แล้วพอวันนั้นเปิดคลิปไปเป็นวันอังคาร ตอนเย็นวันนั้นน่ะเขาไปออกรายการในทางช่องสาม แล้วหลังจากนั้นน่ะเขาก็โทรกลับมาหาพี่ แต่พี่ไม่ได้รับ เพราะพี่รู้สึกว่าพี่ไม่รู้จะต้องคุยอะไรอ่ะ คือเอาตรงๆนะคือที่ไม่รับ ไม่ได้โกรธ ไม่ได้รู้สึกว่าแบบไม่อยากคุยเลยนะ แต่เอาจริงๆนะคือเขินแทน เขินแทนคือ
อายแทน
เออเขินแทนอย่าใช้คำว่าอายเลยใช้คำว่าเขินเราเขินแทนอ่ะเออเราเขินแทนเพราะเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมัน เขาจะพูดกับเรายังไงอ่ะ
พี่หนุ่มเสียความรู้สึกมากไหมครับกับเคสกรณีนี้
ยังไงนะ
เสียความรู้สึกมากไหม
อืม ไม่ได้เสียความรู้สึก แต่ผิดหวัง ผิดหวังว่าแบบเฮ้ยมัน คนที่แบบเราคุยด้วยเจอแบบมาหาเรามาเจอเราเนี่ยแต่กลับเอาชื่อเราไปทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบมันมันไม่ดีเลยอ่ะแล้วลองคิดดูนะ ถ้าวันนั้นเนี่ยพี่ไม่ได้คลิปนี้มาอยู่ในมือเขา แต่คลิปเนี้ยไปอยู่ในมือของคนที่ ไม่ชอบพี่ หรือไปอยู่ในมือของคนที่ เอ่อเป็นคู่กรณีของพี่ แล้วเขาตัดแค่สั้นๆออกมา แล้วมาปั่น คนที่ซวยคือพี่นะ คนที่ซวยคือผมเลยนะมันกลายเป็นว่าอ้าวไอ้หนุ่มไปเรียกเงินเขา ยี่สิบล้าน มันทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ เออมัน มันมันล้ำเส้นไปอ่ะมันล้ำเส้นเกินไป
พี่หนุ่มเอาเรื่องถึงที่สุดไหมถ้าเกิดเขามาขอโทษเขามา
อ๋อไม่ต้องพูดถึงเรื่องขอโทษดีกว่า ไม่อยากฟังด้วย
ไม่รับแล้ว
ไม่หรอก
คือไม่ใช่ไม่รับ ไม่อยากฟัง คือไม่ไม่ไม่ต้องมาพูดเรื่องนี้ เพราะว่าทุกอย่างไว้เป็นไปตามกระบวนการ ถูกไหมครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า เอ่อ สิ่งที่คุณทำอ่ะ มันเป็นมันเป็นสิ่งที่มันแบบ มันเป็นความเสื่อมทรามในสังคม คือไม่ไม่ควรจะมีใครโดนแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ เป็นผู้เสียหายหรือเป็นคนที่เป็นผู้ต้องหา ก็ไม่มีใครควรจะโดนแบบนี้กับการที่ไปไปไปเรียกเงินเขาแบบนี้
อันนี้ฟ้องฟ้องผู้หญิงครับพี่หรือว่า
คือคือวันนี้ที่ที่ที่มีการฟ้องไปก็จะเป็นเรื่องของหมิ่นประมาทก่อน นะอันนี้ก็ไปแจ้งความ แต่ว่าในมุมข้อกฎหมาย ก็ปรึกษากับทางฝ่ายกฎหมายอยู่ว่าถ้ามุมไหนที่ไปถึงช่องไหนที่ไปถึงเรื่องนี้ได้ ก็เอาหมด
อยากจะฟ้องแพ่งไหมฮะว่าทำความเสื่อมเสียให้ชื่อทำความเสื่อมเสียชื่อเสียงให้รายการหรืออะไรเงี้ย
ไม่หรอกครับผมเชื่อว่า คนดูเนี่ยเขารู้ คนที่ดูเขารู้ว่า รายการคุณไม่ทำแบบนั้นหรอกเพราะเราเคยพูดกันบ่อยเราเคยเอาคนไปจับคนที่เคยทำแบบนี้ด้วยซ้ำเอาตำรวจไปจับคนที่ทำแบบนี้ด้วยซ้ำแต่แต่ ที่เราต้องทำแบบนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับรายการเลยนะที่ทำแบบนี้คืออยากให้ มันมีมาตรฐานของสังคม ว่ามันไม่ควรจะมีคนไปทำอะไรแบบนี้ แล้วอย่างที่ผมเคยพูดไปแล้วว่าคุณเองก็ไม่ได้แบบลำบากยากแค้นนะถึงต้องทำแบบนี้ แล้วคุณไปทำแบบนี้เพื่ออะไร เออมัน คุณเอาเปรียบคนอ่ะคุณเป็นคนมีชื่อเสียงอ่ะ แต่คุณก็ คือถ้าคุณทำคุณจะมาบอกว่าเป็นงาน พี อาร์ ผมรับมาแต่เอาตรงนั้นเนี่ยยืนอยู่เนี่ยทุกคนเนี่ยฟังแล้วรู้สึกยังไงอ่ะ รู้สึกว่าเป็นงาน พี อาร์ ไหมล่ะเอาเอาตรงๆเนี่ย
ถ้าพีอาร์งานหนึ่งยี่สิบล้านผมว่ารวยแล้วพี่
ไม่ต้องถามไม่ต้องถามผมถามทุกคน ถูกว่ามัน
ทำทำงานเดียวตลอดชีวิตไม่ทำแล้ว
คือก็อย่างที่บอกไปว่าเราไม่ได้กินหญ้าเราไม่ใช่ควายอ่ะเราไม่ใช่วัวเราแบบฟังมันก็รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ ก็จะแถทำไมอ่ะคือจริงๆแล้ววันนั้นที่โทรไปครั้งแรกอ่ะอันนี้คือฝากบอกเลยเคยพูดไปแล้วก็ฝากบอกอีกครั้งว่า วันนั้นถ้าคุณพูดกับผมเลยนะว่า พี่ครับผมยอมรับครับผมทำจริงผมอาจจะถูกชักจูงไปแบบนี้พี่ผมจะเอาไงดีมีทางออกยังไง วันรุ่งขึ้นวันอังคารผมจะไม่เปิดคลิปเลย ผมไม่เปิดคลิปนี้เลยผมได้ทนายไปแจ้งความไว้เฉยๆแล้วผมก็จะบอกน้องเขาบอกเฮ้ยคุณต้องออกมาพูดนะ อย่างน้อยเนี่ยคือคุณต้องคุณต้องแฟร์กับสังคมด้วยคุณต้องแฟร์กับตัวคุณเองคุณต้องแฟร์กับครอบครัวคุณด้วย คือคุณมีการซื่อสัตย์กับตัวเอง คือคนเรามันพลาดได้แต่ถ้าพลาดแล้ว ไม่ยอมรับนี่มันอีกเรื่องนึง
อย่างพี่หนุ่มอย่างเรื่องการแอบอ้างเอาชื่อรายการไปแอบอ้างอะไรอย่างเงี้ยต่อไปพี่หนุ่มจะมีมาตรการอย่างในการป้องกันเคส
โอ้มันมันมาตรการมันมันยากมากครับบอกเลยมันไม่มีมาตรการก็แค่ฝากพี่ๆน้องๆสื่อตรงนี้แหละครับฝากปากต่อปากตรงนี้แล้วกันว่าคือรายการโหนกระแสของพี่ไม่ไม่มีการเรียกเก็บเงินแม้แต่แม้แต่สลึงเดียวนะฮะยกเว้นคนที่มาเป็นสปอนเซอร์ เดี๋ยวสปอนเซอร์จะเข้ามานี่ผมไม่เก็บตังค์ไม่ใช่นะเก็บสปอนเซอร์เก็บแต่ว่าแต่ว่าคนที่แบบมีเรื่องเดือดร้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอยากให้เราเป็นกระบอกเสียงให้อะฮะแล้วเราเชิญเนี่ย ไม่มีการเก็บตังค์แม้แต่สลึงเดียวแน่นอน นะฮะก็ฝากฝากกระจายข่าวไปด้วยแล้วกันเพราะมันไม่ได้มีแค่ คนคนคนกลุ่มนี้กลุ่มเดียวนะมันก็จะมีคนนู้นคนนี้คนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยเยอะมากมายหรือแม้กระทั่งทนายบางท่านก็มี ก็มีก็ไปไปไปอย่างเงี้ยเป็นทนายของรายการโหนกระแสนะเรียกเงินเงี้ยเขาบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับโหนกระแสนะครับ แต่มันก็อาจจะเป็นสไตล์ของเขาที่เขาจะพูดอะไรก็ก็เป็นมุมของเขาไป
อย่างพี่หนุ่มทำเคสมาเยอะๆเนี่ยหลายแฟนคลับหลายคนเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย เรื่องสวัสดิภาพอะไรอย่างเงี้ย
แบบสัมภาษณ์สัมภาษณ์อยู่แล้วเดินขึ้นมาแล้วตบปากเงี้ยเหรอ
เออ
กลัวไหม
เลยเหรอ
ฮะ
กลัวไหม
พี่ว่าพี่เป็นคนที่ดีพอ คนที่คนที่สัมภาษณ์อยู่แล้วเดินมาตบปากอันนี้ไม่ได้พูดถึงใครนะ
ใช่โอเค
เขาอาจจะมีสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่มันไม่ดีอยู่หรือเปล่ามันก็อาจจะแบบโดนอย่างนี้ได้อะไรเงี้ย
เออ
เออ
แต่เราจะเพิ่มไหมครับมีคนคอยดูแลอย่างเงี้ยไหมพี่หนุ่มเวลาไปไหนมาไหน
ผมเวลาไปออกงานก็จะมีเขาจะมีคนมาดูแลให้อยู่แล้วนะครับอืม นั่นแหละครับก็
พี่หนุ่มคะคือล่าสุดค่ะทนายที่โดนตบปากค่ะเหมือนว่าไปแซะพี่หนุ่มว่าเหมือนแบบพี่หนุ่มถ่าย
เขาไม่ใช่ทนายอ๋ออ๋อทนายใช่ไหมอ๋อ
ใช่เขาเขาเขาเห็นพี่หนุ่มถ่ายรูปคู่กับรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาบอกว่าพี่หนุ่มเหมือน
ลืมเลย
feel เป็นแบบเออรวยจากการ
เขาเขาเขาไม่ได้เขาไม่ได้เอ่ยชื่อพี่
นินทา
ก็แซงก็
เขาไม่ได้เอ่ยชื่อพี่เออเขา
แต่ในคอมเมนต์อ่ะเหมือนแบบ
เออแต่ว่าแต่ว่าก็คือก็คือมีคนก็เข้าใจได้ว่าเป็นพี่อะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไรครับก็
ไป
คงเหงาอ่ะ ก็ก็เป็นสิทธิ์ของเขาแล้วก็อยากจะพิมพ์อะไรก็พิมพ์ไปแต่ว่าอย่างที่บอกเลยครับว่าบางทีแบบ
ค่ะ
จะพิมพ์อะไรอะไรออกมาบางอย่างอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ได้พูดถึงทนายนะ พูดถึงทั่วๆไปอ่ะ จะพิมพ์อะไรมาบางทีก็ต้องแบบว่า ดูตัวเองก่อน กระจกก็มี ถ้ากระจกที่บ้านไม่มีก็เอากะลาตักน้ำแล้วมอง มันมันจะได้รู้ว่า เออบางทีคนเราจะวิพากษ์วิจารณ์ใครได้คุณก็ต้องดูตัวเองก่อนว่าคุณ คุณดีพอหรือยังที่คุณจะไปด่าคนอื่นเขา เท่านั้นเอง
แต่เขาเหมือนจะกัดพี่ไม่ปล่อยเลยนะคะ
เขาเป็นหมาเหรือถึงบอกว่า ฮะ
มีช่องเลย
เอาทำไมน้องถึงบอกว่าเขากัดไม่ปล่อยเขาเป็นคนนะเขาไม่ใช่หมานะ เขาไม่ใช่หมานะจะไปบอกเขาเป็นหมานะ โอเคได้
ได้โอเค
ได้ได้
อ่ะพี่อาหมุนละโอเค
อ่ะโอเคนะโอ
ได้ได้ได้โอเคครับครับ
เคครับพี่หนุ่มขอบคุณครับขอบคุณครับ